สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 เกมที่ 5 ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ราชประชาเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด 1-0 นครปฐมเสมอกับแพร่ไป 1-1 สมุทรปราการซิตี้แพ้กับคัสตัมยูไนเต็ด 0-3 แล้วก็ชัยนาทเอาชนะสุพรรณไป 2-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนหลังจากผ่านไป 5 เกมนะฮะ อันดับ 1 ก็เป็นอยุธยาฮะเก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 คัสตัมยูไนเต็ดมี 12 อันดับ 3 นครศรีมีอยู่ 10 อันดับ 4 ระยองมี 9 อันดับ 5-7 ฮะตราดอุทัยแพร่เก็บไปทีมละ 8 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 16 แล้วก็ 17 เป็นกระบี่กับสมุทรปราการมีทีมละ 2 ส่วนบ๊วยก็เป็นอุดรธานีที่ยังไม่มีแต้มเลย แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 6 วันศุกร์ที่ 16 กันยากระบี่จะเจอกับอุดร ตามด้วยวันเสาร์ที่ 17 กันยานครศรีจะเจอกับชัยนาท อยุธยาพบราชประชา สมุทรปราการพบเชียงใหม่ สุพรรณเจอตราด แล้วก็แพร่พบกับเชียงใหม่ FC ส่วนอาทิตย์ที่ 18 กันยาเกษตรศาสตร์เปิดบ้านเจอระนอง คัสตอมยูไนเต็ดเจอนครปฐม แล้วก็ระยองจะพบกับอุทัยธานี